ของชั้นป.2 ชื่อชุดการแสดงลูกหมูสามตัวเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูป่าสามตัว พวกเขาอาศัยอยู่กับแม่หมูและพ่อหมู และพวกเขาก็ถึงเวลาที่จะต้องออกไปเรียนรู้โลกกว้าง แม่หมูจึงเรียกลูกหมูมา
ลูกๆมานี่
และพูดกับลูกหมูว่า
ลูกๆที่รักได้เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้วนะจงออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่แต่อย่าลืมล่ะไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไรจงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
รุ่งเช้าวันต่อมา ลูกหมูทั้งสามตัวก็บอกลาแม่หมูและเตรียมตัวออกเดินทาง และเขาก็ลูกหมูทั้งสามตัวก็ออกเดินทาง สักพักพวกเขาก็พบกับทุ่งกว้าง ที่เหมาะที่จะทำเป็นที่อยู่อาศัยเป็นอย่างมาก ลูกหมูตัวที่หนึ่ง ตัดสินใจสร้างบ้านจากฟางเพราะเขาคิดว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเสร็จเร็วที่สุด เขาจะได้มีเวลาไปวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน และแล้วบ้านของเขาก็สร้างเสร็จภายในเวลา1 วัน เขาจึงเรียกลูกหมูตัวอื่นๆมาดูบ้านของเขา
นี่ทุกคนบ้านของฉันเสร็จแล้วนะมาดูบ้านของฉันเร็ว ดูดีนี่แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลย มันจะป้องกันตัวเองจากหมาป่าได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ก็ได้อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมู ไม่สนใจคำเตือนของพี่ชาย ส่วนลูกหมูตัวที่สองเขาตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้เขาเก็บกิ่งไม้จากในป่าเพื่อที่จะสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆของเขา และแล้วบ้านของเขาก็สร้างเสร็จภายในเวลา3 วัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงกว่าบ้านฟางนิดหน่อย
นี่ทุกคนบ้านของฉันก็เสร็จแล้วเหมือนกัน พี่ชายที่รักนายทำบ้านออกมาได้ดีมาก แต่พี่ว่ามันก็ดูไม่ปลอดภัยมากพอนะ มันจะป้องกันเธอจากหมาป่าได้จริงเหรอ ไม่ต้องห่วงบ้านหลังนี้ปลอดภัยและแข็งแรงมาก โอเคอย่างไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมูตัวที่สองก็ไม่ฟังคำเตือนของพี่ชายเช่นกัน ในระหว่างที่ลูกหมูทั้งสองตัวเล่นกันอย่างสนุกสนานนั้น ลูกหมูตัวที่สามก็ตั้งใจสร้างบ้านของเขา เขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน บ้านของเขาแข็งแรงมาก ลูกหมูตัวอื่นๆมองเห็นความพยายามของเขาไร้ประโยชน์
พี่จะทำให้มันยุ่งยากทำไม ในเมื่อพี่ก็สามารถทำให้เสร็จเร็วเหมือนพวกเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวที่สามไม่ฟังคำพูดของน้องๆ เขายังคงตั้งใจสร้างบ้านของเขาอย่างขยันขันแข็ง และแล้วบ้านของเขาก็สร้างเสร็จภายในเวลา7วัน หลายวันต่อมา ในขณะที่ลูกหมูทั้งสามตัวพักผ่อนอยู่ในบ้านของตัวเองอย่างมีความสุขนั้นก็ได้มีเจ้าหมาป่าผู้หิวโหยเดินผ่านมา มันมองเห็นลูกหมูทั้งสามตัว มันก็เกิดความอยากจะกินลูกหมูขึ้น มันจึงเดินไปอยู่ที่หน้าบ้านฟางของลูกหมูตัวที่หนึ่งเคาะประตูและพูดว่า
ป๊อกป๊อกป๊อกเปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้นฉันจะขู่คำรามและต่อบ้านของเธอให้กระเจิง แกพังบ้านแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก บ้านฉันแข็งแรงพอ ฉันจะเป่าแล้วนะ
แล้วบ้านฟางของลูกหมูตัวที่หนึ่งก็พังลงไป ลูกหมูตัวที่หนึ่งตกใจรีบวิ่งไปยังบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองทันที
เร็วเข้าปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหมาป่ามันเข้ามาทำอะไรไม่ได้หรอก
สักพักเจ้าหมาป่าก็วิ่งตามมาจนถึงหน้าบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองเคาะประตูและพูดว่า
ป๊อกป๊อกป๊อกเปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้นจะขู่คำรามและต่อบ้านของเธอให้กระเจิง แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก ฉันเป่าแล้วนะ
และแล้วบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองก็พังลงไป ลูกหมูทั้งสองตัวตกใจรีบวิ่งไปยังบ้านของลูกหมูตัวที่สาม
พี่ครับไม่ใช่ พี่ครับหมาป่ากำลังมาทางนี้เราจะทำอย่างไรกันดี ไม่ต้องห่วงหมาป่ามันเข้ามาทำอะไรในนี้ไม่ได้หรอก
เจ้าหมาป่าวิ่งมาด้วยความเร็วมาถึงบ้านของลูกหมูตัวที่สามเคาะประตูและพูดว่า
ก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ฉันเข้าไปไม่อย่างนั้น และเผาบ้านของเธอให้สิ้น อย่าคิดแม้แต่จะลองเจ้าหมาป่าวายร้ายแกเข้ามาไม่ได้หรอก ของเลยนะ
ความพยายามของเจ้าหมาป่าไม่เป็นผล มันไม่สามารถทำลายบ้านอิฐของลูกหมูตัวที่สามได้ มันมองขึ้นไปเห็นปล่องไฟ มันจึงเกิดความคิดที่จะปีนขึ้นไปบนหลังคาและลงไปทางปล่องไฟ ลูกหมูทั้งสามตัวเห็นเช่นนั้นจึงช่วยกันจุดกองไฟขึ้น เจ้าหมาป่าปีนขึ้นไปถึงบนหลังคาและหย่อนตัวลงไปทางปล่องไฟ ตกลงไปในกองไฟที่ลูกหมูก่อไว้
โอ้ยช่วยด้วยฉันโดนเผาช่วยฉันที ช่วยฉันด้วยฉันโดนเผาช่วยฉันที
และแล้วเจ้าหมาป่าก็ถูกไฟเผาจนตายในที่สุด รุ่งเช้าวันต่อมาลูกหมูทั้งสามตัวก็เดินทางกลับไปหาแม่หมูและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้แม่หมูฟัง
แม่พูดถูกไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดจริงๆมันก็สำเร็จ ถูกต้องที่สุดแล้วจ้ะลูกรักของแม่
และแล้วลูกหมูทั้งสามตัวและครอบครัวหมูก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างขยันขันแข็งไม่เกียจคร้านและมีความสุขตลอดไป
การแสดงของชั้นป.2 ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอเชิญปรบมืออีกครั้งค่ะ